สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thidapa Phinpradab นะคะรหัสนักศึกษา B6512996 วันนี้จะมานำเสนอสถานีสูบน้ำเสียนะคะ สไลด์แรกนะคะ เป็นภาพรวมของเนื้อหานะคะ part แรกนะคะ จะพูดถึงความรู้และพื้นฐานเกี่ยวกับปั๊มค่ะ ส่วน part ที่2นะคะ จะเป็นสถานีสูบน้ำเสียนะคะ โดย part แรกจะแบ่งเป็นอัตราการสูบค่ะ flow rate นะคะ total head และประเภทของ head ค่ะ total dynamic head นะคะ ประสิทธิภาพปั๊มและกำลังค่ะ ปั๊ม curve นะคะ system head curve นะคะ จุดใช้งานปั๊มนะคะ แล้วก็ NPSH และก็ cavity ค่ะ part ที่2นะคะ จะแบ่งออกเป็น 1. การดักและกำจัดขยะนะคะ 2 คือโครงสร้างสถานีของการสูบน้ำค่ะ บ่อแห้ง บ่อเปียกนะคะ ปริมาณของบ่อเปียกและการคำนวณนะคะ อุปกรณ์และการควบคุมน้ำค่ะ มาดูสไลด์ที่ 2 นะคะ อัตราการสูบนะคะ หรือ flow rate นะคะ คือปริมาณของน้ำที่ถูกสูบออกจากปั๊มตลอดเวลานะคะ จะมีหน่วยเป็นลิตรต่อวินาที หรือลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ โดยจะกำหนดขนาดปั๊มและท่อและอัตราการทำงานของระบบนะคะ ยิ่งอัตราการสูบสูงนะคะ ปั๊มต้องใช้พลังงานมากนะคะ แล้วก็ต้องมาพิจารณา TDH นะคะ หรือ Total Dynamic Head นะคะ ต่อมานะคะ เป็น Head และชนิดของ Head นะคะ Head นะคะ คือความดันน้ำในรูปของความสูงนะคะ มีหน่วยเป็นเมตร of water นะคะ แสดงพลังงานศักย์นะคะ บวกพลังงานจลน์ของของไหลค่ะ โดยใช้เปรียบเทียบแรงดันในระบบได้ง่ายกว่าการใช้ pressure นะคะ ชนิดของ head นะคะ 1 static head นะคะ คือความสูงต่างระดับของผิวน้ำด้านดูดและด้านจ่ายค่ะ 2 velocity head นะคะ คือพลังงานจลน์ค่ะ จะมีสูตรเป็น v กำลัง2หาร 2g นะคะ 3 ค่ะ friction head นะคะ คือการสูญเสียความดันจากแรงเสียดทานในท่อค่ะ minor loss นะคะ คือการสูญเสียจากข้องอวาล์วแล้วก็ทางแยกค่ะ ต่อมามาดู total dynamic head นะคะ หรือ TDH นะคะ คือความต้องการของ head ของเครื่องสูบค่ะ เรียกว่า head พลวัตทั้งหมดนะคะ จะมีสูตรคือ TDH เท่ากับ H static บวก HV velocity นะคะ บวก HF แล้วก็บวก HM นะคะ โดย total static head นะคะ คือระยะหรือความสูงระหว่างผิวของแหล่งน้ำดูดค่ะ velocity head นะคะ คือ head จากพลังงานจลน์ที่แฝงอยู่ในมวลของของไหลที่กำลังถูกสูบนะคะ total head loss นะคะ แบ่งออกเป็น 2 กรณีค่ะนะคะ คือ friction head นะคะ HF คือการสูญเสีย head จากความฝืดของท่อน้ำค่ะ ส่วน minor head นะคะ HM นะคะ จะเป็นการสูญเสีย head จากองค์ประกอบของท่อ เช่น ข้องอทางเข้าถังค่ะ ต่อมานะคะ เป็นประสิทธิภาพของปั๊มและกำลังที่ต้องใช้นะคะ ประสิทธิภาพของปั๊มนะคะ หรือตัวย่อคือ EP ค่ะ คืออัตราส่วนระหว่างพลังงานที่น้ำได้รับต่อพลังงานที่ปั๊มใช้นะคะ พลังงานที่ได้จากปั๊มนะคะ จะมีหน่วยเป็นกิโลวัตต์นะคะ โดยสูตรคือ PW เท่ากับ Specific weight คูณ Q คูณ TDH คือพลังงานที่ได้รับน้ำนะคะ PP นะคะคือพลังงานที่ป้อนให้กับปั๊มค่ะ มีหน่วยเป็นกิโลวัตต์นะคะ Specific weight นะคะ มีหน่วยเป็นกิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ประสิทธิภาพของมอเตอร์นะคะ EM นะคะ จะเท่ากับ PP หารด้วย PM นะคะ คูณ 100 ค่ะ ยิ่งประสิทธิภาพสูงนะคะ จะประหยัดพลังงานมาก แล้วก็ควรเลือกปั๊มให้ใกล้กับ Dusty Point มากที่สุดค่ะ ต่อมานะคะเป็นเส้นปั๊ม curve นะคะ โดยปั๊ม curve จะแสดงระหว่าง Q flow rate และ H ค่ะ อัตราการสูบของปั๊มจากโรงงานผู้ผลิตนะคะ ใช้เพื่อเลือกขนาดใบพัดที่เหมาะสมค่ะ ในแผ่นเดียวจะมีกราฟประสิทธิภาพและพลังงานด้วยนะคะ เหตุผลที่ต้องใช้ปั๊ม curve นะคะ เพื่อปั๊มจะทำงานต่างกันเมื่อโหลดเปลี่ยนค่ะ ถ้าไม่เลือกตรงที่ Dusty Point นะคะ จะสิ้นเปลืองพลังงานมากแล้วก็เกิด cavity ค่ะ ต่อมานะคะเป็น System Head Curve นะคะ เป็นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง Q และ TDH ของระบบท่อจริงค่ะ โดยเมื่อ Q เพิ่มนะคะ HV HF HM จะเพิ่มด้วยค่ะ TDH ก็จะสูงขึ้นนะคะ ใช้ร่วมกับปั๊ม curve เพื่อหาระดับการทำงานจริงของปั๊มค่ะ และจุดใช้งานของปั๊มนะคะ Dusty Point นะคะ เป็นจุดตัดระหว่างปั๊ม curve และ System Curve นะคะ คือจุดที่ปั๊มทำงานจริงค่ะ ปั๊มควรทำงานใกล้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ หรือเรียกว่า BEP ค่ะ เป็น Best Efficient Point ค่ะ ต่อมานะคะ NPSH ค่ะ Net Positive Suction Head นะคะ คือความดันสมบูรณ์ที่จุดศูนย์กลางของใบพัดของปั๊มนะคะ การออกแบบปั๊มและระบบท่อต้องคำนึงถึง NPSH 2 ตัวนะคะ คือ NPSHR กับ NPSHA ค่ะ โดยมีสูตรคือ NPSHA เท่ากับ H absolute บวก HS บวกลบ HL และลบ HVP ค่ะ NPSH นะคะ คือค่าความดันสมบูรณ์ที่จุดศูนย์กลางใบพัดเกิดขึ้นจริงค่ะ เมื่อปั๊มมานำมาใช้งานนะคะ H absolute นะคะ คือความดันสมบูรณ์ที่ผิวของเหลวในแหล่งน้ำด้านดูดค่ะ มีหน่วยเป็นเมตรค่ะ HS นะคะ คือ static head นะคะ ด้านดูด ถ้าระดับของเหลวต่ำกว่าจุดศูนย์กลางนะคะ HS จะมีค่าเป็นลบนะคะ มีหน่วยเป็นเมตรค่ะ HL นะคะ คือ total head loss นะคะ มีหน่วยเป็นเมตรค่ะ HVP นะคะ คือความดันไอสมบูรณ์ของของเหลวค่ะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของเครื่องสูบ มีหน่วยเป็นเมตรค่ะ มานะคะ มาดู cavitation นะคะ คือน้ำเดือดที่ความดันต่ำนะคะ จะทำให้เกิดฟองอากาศ จะทำให้เกิดฟองไอน้ำค่ะ ฟองยุบตัวนะคะ จะเกิดแรงกระแทกทำลายใบพัดนะคะทำให้ใบพัดเสียหายนะคะ ผลเสียนะคะ ใบพัดจะสึกกร่อนเร็วมากค่ะ ปั๊มจะเสียงดังนะคะ แล้วก็อัตราการสูบจะลดลงค่ะ สไลด์ต่อมานะคะ เป็นการดักจับและกำจัดขยะก่อนเข้าปั๊มนะคะ โดยจะป้องกันเศษวัสดุเช่นพลาสติก ผ้าและไม้นะคะ ป้องกันการอุดตัน ลดการซ่อมบำรุงค่ะ ประเภทตะแกรงนะคะ จะมี closed screen กับ fire screen ค่ะ โดยโครงสร้างของสถานีสูบน้ำเสียนะคะ จะมีองค์ประกอบหลักคือ บ่อเปียก บ่อแห้ง ระบบท่อดูดและจ่ายค่ะ ระบบระบายอากาศนะคะ overhead สำหรับยกปั๊มค่ะ ข้อควรคำนึงนะคะ ป้องกันการน้ำท่วมนะคะ ควรยกสร้างสูงกว่าระดับน้ำท่วมนะคะ อยู่ที่ 0.3 ถึง 0.4 เมตรนะคะ ผิววัสดุในบ่อควรทนต่อการกัดกร่อนนะคะ มี overflow ป้องกันน้ำล้นบ่อด้วยค่ะ ค่ะมาดูบ่อเปียกนะคะ หรือ wet well นะคะ รวบรวมน้ำเสียก่อนส่งเข้าปั๊มค่ะ ควรมี slope 1 ต่อ 1 นะคะ เพื่อลดตะกอนสะสมค่ะ ท่อดูดต้องจมน้ำตลอดเวลานะคะจะป้องกันการดูดอากาศ ความเร็วที่เหมาะสมนะคะ ท่อดูดอยู่ที่ 1-2 เมตรต่อวินาทีค่ะ ท่อจ่ายอยู่ที่ 2-2.5 เมตรต่อวินาที จุดน้ำเข้านะคะจะอยู่ที่ 3-4.5 เมตรต่อวินาทีค่ะ บ่อแห้งนะคะ dry well เป็นที่ตั้งปั๊มและวาล์วนะคะ ต้องมีรางระบายน้ำรั่วไหล บันไดและพื้นที่ซ่อมบำรุงต้องปลอดภัยนะคะ ข้อดีของบ่อแห้งนะคะ คือซ่อมปั๊มง่ายไม่ต้องลงน้ำค่ะ แต่ต้นทุนสูงกว่าบ่อเปียกค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัวอย่างในการคำนวณปริมาณของบ่อเปียกนะคะ โดยบ่อเปียกต้องมีเวลากักเก็บ จากโจทย์นะคะ จะให้บ่อเปียกมีเวลากักเก็บน้อยกว่าหรือเท่ากับ 30 นาทีค่ะ ที่ Q min นะคะ สูตรคือ V เท่ากับรอบการทำงานหารด้วยอัตราการสูบปั๊มอ๋อขอโทษค่ะ สูตรคือ V เท่ากับรอบการทำงานปั๊มคูณด้วยอัตราการสูบปั๊มหารด้วย 4 นะคะ 2นะคะมาหาปริมาณของบ่อเปียกนะคะ โดยจะคำนวณจากเวลากักเก็บน้ำนะคะ เวลากักเก็บน้ำนะคะ จะเท่า 30 นาทีใช่ไหมคะ ที่อัตราการไหลรายชั่วโมงต่ำสุดในปีแรกนะคะ อัตราไหลรายชั่วโมงต่ำสุดในปีแรกจะเท่ากับ 5,898 ลูกบาศก์เมตรต่อ day ค่ะ คิดเป็นลูกบาศก์เมตรต่อ minute คือ 4.1 นะคะ ปริมาณทำงานของบ่อเปียกนะคะ อยู่ที่ 4.1 ลูกบาศก์เมตรต่อ min นะคะ เอามาคูณ 30 นาที คือเวลากักเก็บน้ำนะคะ จะได้เท่ากับ 123 ลูกบาศก์เมตรค่ะ โดยเราจะเลือกใช้ปั๊มทั้งหมด 6 ชุดนะคะ สำรองไว้ 1 นะคะ แสดงว่าปั๊มจะทำงาน 5 ชุดพร้อมกันค่ะ ต้องมี flow rate มากกว่า Q max ต่อชั่วโมงในปีเป้าหมายนะคะ โดยที่ Q maximum ในปีเป้าหมายนะคะ จะเท่ากับ 59,846 ลูกบาศก์เมตรต่อ day นะคะ หรือเท่ากับ 11.6 ลูกบาศก์เมตร per min นะคะ จาก Q maximum ในปีเป้าหมายนะคะ เราจะนำมาคำนวณปั๊ม 5 ชุด เมื่อปั๊มทำงานเพิ่ม 1 ชุดนะคะ จะทำให้ average flow rate ลดลงถึง 10%ค่ะ โดยสมมุติให้นะคะ Q อัตราการสูบปั๊มจะเท่ากับ average flow rate ที่ปั๊มทำงาน 1 ตัวนะคะ ดังนั้น 41.6 ลูกบาศก์เมตร per minute นะคะ จะเท่ากับ Q1 บวก Q2 บวก Q3 บวก Q4 แล้วก็บวก Q5 นะคะ ดังนั้นเราจะได้ Q เท่ากับ 10.2 ลูกบาศก์เมตร per min นะคะ 3 นะคะ เป็นการคำนวณหาปริมาณต่ำสุดค่ะ เมื่อคำนวณหาปริมาณต่ำสุดของบ่อเปียกจากสมการ V เท่ากับรอบการทำงานคูณอัตราการสูบปั๊มหารด้วย 4 นะคะ เราจะได้เท่ากับ 105 ลูกบาศก์เมตรค่ะ โดยต่อมาเป็นการคำนวณขนาดของบ่อเปียกนะคะ จากการคำนวณจะพบว่าปริมาณของบ่อสูบไม่ควรน้อยกว่า 105 ลูกบาศก์เมตรค่ะ และไม่ควรมากกว่า 123 ลูกบาศก์เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะบ่อเปียกจะมีปริมาตรเท่ากับ เพราะฉะนั้นนะคะบ่อเปียกจะมีปริมาตรเท่ากับ 117 ลูกบาศก์เมตรค่ะ ต่อมานะคะเป็นอุปกรณ์ควบคุมระดับน้ำนะคะ ชนิดของเซ็นเซอร์นะคะ คือ1 swivel นะคะ ราคาถูกและติดตั้งง่ายค่ะ 2 หลอดฟองอากาศนะคะ ทนทานแต่ไม่ตันง่ายค่ะ 3นะคะ Ultrasonic Level Sensor นะคะ แม่นยำสูงค่ะ แต่ว่าราคาแพงนะคะ การป้องกันกลิ่นและระบายอากาศนะคะ สถานีสูบน้ำเป็นพื้นที่ปิดค่ะจำเป็นต้องติดตั้งระบบระบายอากาศ หรือระบบชั่วคราวเมื่อมีเจ้าหน้าที่มาดูระบบนะคะ ถ้ามีตะแกรงดักขยะด้วยเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ที่ต้องเข้าไปทำความสะอาด ควรติดตั้งระบบระบายอากาศถาวรค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ